ว้าว สองลูกเล่นใหม่ที่น่าว้าวนะครับผมสำหรับการเข้าถึงใน iOS สิบเจ็ด สำหรับเพื่อนๆคนตาบอด สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผมไปอ่านข่าวสารมา iOS สิบเจ็ด ตอนนี้ก็ โอ้โห มีข่าวคราวมาว่านะปลายปีนี้นะ ก็กันยาตุลาถ้าออกอัปเดตออกมาปั๊บสำหรับ accessibility หรือการเข้าถึงเนี่ยมีหลากหลายสำหรับเพื่อนผู้พิการหลากหลายประเภท แต่สำหรับคนตาบอดโดยเฉพาะเนี่ยมีสองลูกเล่นเลยที่น่าสนใจนะครับผมแหมผมก็จะมาเล่าให้ฟังต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก iPhone Mod หรือ iPhone mod dot net นะครับผมที่นำข่าวสารดีๆอย่างนี้แล้วผมอ่านมาแล้วผมว้าวเลย อันแรกเลยมีข้อจำกัดนิดนึง ชื่อว่า Point to Speak อ่าเดี๋ยวในเวอร์ชันปัจจุบันนะครับใช้ได้กับ iPhone ที่มี LiDAR Scanner อ่าก็คือ iPhone ที่มีกล้องหลังตอนสามตัวอ่าก็ถ้ามี LiDAR ต้องเป็น iPhone สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max สิบสี่ Pro และ สิบสี่ Pro Max อ่าซึ่งของเดิมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตตอนนี้อ่าปลดล็อกแล้วเนาะผมใช้สี่นิ้วแตะสามครั้งตึกตึกตึกอ่ามาละ
สตรีมมิ่ง แว่นขยาย ช่องโหมดการตรวจจับเปิดอยู่ การตรวจหา
อ่าเขาจะ เปิดแว่นขยายมาแล้วเราส่องไป
ประตู การตรวจจับประตูเปิดอยู่
อ่านี่ นี่เขา
ชั่น ไรยูมันดันสู้เอเอซีโอตรวจไม่พบอะไรเลย
โอ้
ตรวจไม่พบอะไรเลย
ตรวจตรวจไม่พบอะไรเลย
บานสวิง
อ่านี่นี่ตรวจตรวจพบประตูบานสวิงอย่างนี้เป็นต้นโอเคอันนี้คือตัวอย่างที่เคยสาธิตไปแล้วนะครับเรื่องของอ่าถ้าเราใช้ iPhone สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max และเวอร์ชันหน้าก็อาจจะมี สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max ไม่แน่ใจว่า สิบห้า กับ สิบห้า Plus เนี่ยจะมีในส่วนของ LiDAR Scanner มาที่ตัวเครื่องหรือเปล่าเราใช้ Voice Over อยู่ใช้สี่นิ้วตึกตึกตึกสามครั้งต่อเนื่องนะครับก็จะเปิดแว่นขยายขึ้นมาแล้วมี โหมดการตรวจจับประตูกับตรวจจับคนเนี่ยมีมาให้ได้ใช้งานแล้วใน iOS สิบหก ตรงนี้นะครับ แต่เขาบอกว่าใน iOS สิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงปลายปีนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Point to Speak มันคืออะไรคือบางที เราใช้เข้าโหมดแว่นขยายนี้ครับและนิ้วเราจิ้มไปที่ตรงนี้มันเเห็นมีกระดาษอยู่แล้วอาจจะมีตัวอักษรอยู่นิ้วเราจิ้มไปส่องไปปุ๊บปุ๊บเขาเขาเจอตัวอักษรอะไรที่นิ้วเราชี้ไปเขาจะไปโฟกัสนะเฉพาะตำแหน่งนั้นแล้วก็อ่านออกเสียงมาให้ได้ฟังว่าประโยคนั้นอาจจะเป็น ในส่วนของ press any key ปุ่มนี้คือปุ่มอะไรอย่างเงี้ยคือเราชี้ไปตรงไหนคือ point โดยใช้นิ้วเราเนี่ยชี้ไปตรงไหนปุ๊บนิ้วแล้วก็เราใช้ตัวแว่นขยายเนี่ยจาก iPhone ตัว LiDAR Scanner เนี่ยส่องไป ปลายนิ้วเราชี้ตรงไหนปุ๊บมันก็จะโฟกัสว่าณตำแหน่งตรงนั้นมีตัวอักษรอะไรอยู่ แล้วก็จะดูเฉพาะตัวอักษรที่ปลายนิ้วเราชี้เท่านั้นนะครับผมก็จะเหมาะกับเอออย่างเช่นเครื่องซักผ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมถึงเตาไมโครเวฟคือเราจะได้ชี้ตำแหน่งจุดเขาได้อ่าน point ตรงนั้นได้ว่าอ๋อตรงนี้เป็นไฟไฟแรงไฟสูงนะ high low medium อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งเออได้ข่าวมาว่า รองรับภาษาอังกฤษแต่ภาษาไทยเนี่ยเหมือนกับว่า คงจะต้องรอในอนาคตนะครับผมแต่ ลูกเล่นที่สองเนี่ยครับผมเป็นอะไรที่น่าสนใจมากปัจจุบันเดี๋ยวลองก่อนนะครับอ่าหวัดดี Siri อากาศตอนนี้ อ้าว ไม่ตอบผมหน่อยเหรอ
สักครู่
โอ้เน็ตไม่ดี
มีเมฆมากในตอนนี้ และมีอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เซลเซียส คาดว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนองคาดว่าจะมาเมฆเป็นบางส่วนเริ่มต้นตั้งแต่ตอนกลางคืน
อย่า อย่าตก อย่าตก
และจะมีสภาพอากาศผสมแบบนี้ตลอดทั้งวัน อุณหภูมิจะปรับลงจากสามสิบเจ็ดเป็นสามสิบ
อ่ะ ประมาณนี้ ตอนนี้ Siri
สองครั้งเพื่อเปิด
ยังเป็นแบบนี้ปรับความเร็วไม่ได้ความเป็นธรรมชาติยังไม่ค่อยจะมีซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่เลยสำหรับพวกเรานะครับผมซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะใช้ iOS สิบเจ็ด ได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคตเพราะเขาจะบอกว่าใน iOS สิบเจ็ด นั้นเราสามารถที่จะปรับความเร็วของ Siri ได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด เอ็กซ์ ไปจนถึง สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเราก็จะเพิ่มลดความเร็วในส่วนของ Siri ได้เนี่ยอย่างเมื่อกี้ความเร็วน่าจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ เอ็กซ์ พอมันเป็นความเร็วเท่านั้นมันก็ช้าพอมันช้าปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคนะครับผมพอมันไม่โอเคปุ๊บเอ่อถ้ามันปรับความเร็วให้เราเร็วๆขึ้นได้เป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด อ่า Siri ก็จะอากาศตอนนี้ ได้รวดเร็วมากขึ้นซึ่งมันก็จะเป็นเอ่ออะไรที่เรารู้สึกอืมมันดีงามนะแต่แต่และแต่นะครับผมอ่า ในส่วนตรงนี้คงจะต้องรอใช้จริงๆว่ามัน ปรับแล้วจะเป็นยังไง และเขาให้ข้อมูลมาว่าการปรับเพิ่มลดความเร็ว ศูนย์จุดแปด เอ็กซ์ ถึง สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ เร็วเป็นสองเท่าเลยนะ จะไม่ทำให้ ความเป็นธรรมชาติสูญเสียไปความเป็นธรรมชาติจะอ่านได้ดีเหมือนเดิมแต่ Siri เราจะพูดเป็นธรรมชาติมากขึ้นเหรอสองอย่างนี้แหละครับที่ผม จับ มาบอกกับเพื่อนๆว่า มันน่าสนใจสำหรับคนที่จะอัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ด อืม Point to speak อืมในส่วนของปรับความเร็ว Siri ได้ ศูนย์จุดแปด เอ็กซ์ ถึง สอง เท่าอ่าก็คือช้ากว่าปกติเลย ศูนย์จุดแปด ไม่เอาหรอกมั้งเอาแต่เร็วขึ้นผมอาจจะใช้ทัก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ให้ Siri พูดเร็วขึ้นแล้วเราก็จะฟัง Siri ได้รวดเร็วขึ้นไม่ใช่อ่าเอ่อตอนนี้ อากาศตอนนี้ อืม เนี่ยกว่าจะยอมตอบผมอะอ่ะ
ไม่มีกิจกรรมที่กำหนดเวลาไว้ตอนสิบสี่นาฬิกาสิบหกนาทีถึงสิบห้านาฬิกาสิบหกนาที
ไม่มีกิจกรรมที่กำหนดไว้ตอนสิบสี่นาฬิกาสิบหก เนี่ย ถ้าเขาบอก อ่ะไม่มีกิจกรรมที่กำหนดไว้ตอน สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาอย่างเงี้ยเป็นต้นมันจะรู้รู้แล้วรวดเร็วมันก็จะทันใจวัยรุ่น นะครับผมโอเคข่าวร่ามาเร็วนำมาบอกกันกับสองลูกเล่นใหม่ที่จะมาใน iOS สิบเจ็ด และเราก็จะรู้สึกดีส่วนฟีเจอร์อื่นๆสำหรับคนสายตาเลือนลางคนหูหนวกและในส่วนของประเภทต่างๆก็ลองหากันได้จากเว็บไซต์ต่างๆตอนนี้ก็มีข้อมูลแล้วนะครับแต่ว่าออกมาให้ได้อัปเดตตัวเบต้าอย่างไรก็จะลองนำมาสาธุสาธิตให้ฟังกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสกันนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม